สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้มันเป็ด Do everything we can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นยี่ห้อST Sitivien นะผม ชื่อรุ่นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ST 124นะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ด้ามจับก็เป็น G10 สีดำนะผม G10 ดูค่อนข้างคุณภาพดีนะผม มีลวดลาย texture สวยงามดีครับผม ก็เป็นระบบ cross bar lock นะครับผม หรือ axis lock ครับผม ก็มีฮาร์ดแวร์ 1 2 3 นะผมรวมทั้งจุดหมุนนะผม ที่ท้ายก็มีรูร้อยเชือกนะผม ด้านสันก็มี back spacer สีดำนะผม น่าจะเป็น G10 นะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ มี คลิปสแตนเลสนะผม เป็น inset นะครับผมคือฝังไปในเนื้อ G10 แต่ว่าน็อตยังโผล่นะผม น็อตไม่ใช่น็อตหัวแบนนะผม เป็น deep carry pocket clip นะผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใบมีดกันเลยนะผม ระบบเปิดก็เป็นแบบ thumb stud นะผม แล้วก็แบบ cross bar lock ด้วยนะผม เปิดลื่นดีนะผม มาดู รูปทรงใบมีดนะผม ลักษณะ คล้ายๆ upswept นะผมว่า หรือไม่ก็ trailing point นะผม เพราะว่ามันจะแอนขึ้นนะผม ก็ไม่แน่ใจนะผม จะว่า clip point ก็ไม่ใช่ครับผม เพราะว่า clip point มันต้องตัดลง ถ้า drop point ก็โค้งลง แต่นี่มันโค้งขึ้นอย่างนี้ครับผม ก็มีสัญลักษณ์คำว่า ST Sitivien นะผม ตรงนี้ครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะผม ระบุว่าเป็น ST 124ครับผม แล้วก็ D2 ครับผม ใบมีดที่เหล็กที่ทำใบมีดนะผม การเจียก็เป็นแบบflat grinding ครับผม ค่อนข้างสูงครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น D2 แท้นะผมว่า เพราะเหมือนจะมีจุด แดงๆครับผม คล้ายๆสนิมครับผม อยู่ที่สันมีดนะผม เป็นจุดเล็กๆครับผม อยู่หลายจุดทีเดียวครับผม น่าจะดีทูแท้แล้วผมว่า แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขัดออกครับผม ตัวนี้เป็น ของใหม่นะผม เดี๋ยวมาดู action กันอีกรอบนะผม รู้สึกว่าจะลื่นไหลมากครับผม action ข้างลื่นครับผมเป็นระบบ ball bearing ครับผม สปริงก็ไม่แข็งเท่าไหร่ครับผมกำลังดีครับผม แล้วก็ไม่อ่อนด้วยครับผม ก็ถือว่าคล่องแคล่วมากครับผม โอเคแล้วผมสำหรับ action นะผม ต่อไปเรามาวัดขนาดกันครับผม ความยาวใบมีด วัดจากคมมีดก็อยู่ประมาณ 9 เซนได้ครับผม ความกว้างสูงสุดนะผม ประมาณ 2.8 ได้ครับผม 2.8 เซนติเมตรครับผม สันหนาสูงสุดก็ น่าจะ 3.5 มิลได้ผมเกือบๆ 4 มิลหนาจุดหนาสูงสุดนะผม น่าจะ 3.5 มิลนะผม ความยาวด้ามก็ 12 เซนนะผม 11 เซนครึ่งครับผม 11 เซนครึ่ง ต่อไปลองทดสอบความคมนะผมลองตัดกล่องกระดาษดูก่อนครับผม ก็ ถือว่าคมใช้ได้ครับผม ถือว่าโอเคครับผม ตัดกล่องกระดาษไม่มีปัญหาแล้วนะผม ต่อไปลองตัดกระดาษบางนะผม ก็คมอยู่ครับผม ตัดกระดาษบางได้คมอยู่ครับผม กระดาษยับไปหน่อยนี่คมกริบนะผมถือว่าโอเคครับผม ใช้ได้ครับผมเนี่ยฮะ ถือว่าตัดกระดาษคมได้คมใช้ได้แล้วผม เนี่ยครับผมถ้าสังเกตดีๆครับผม จะเห็นเป็น จุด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 ครับผมสีสนิมครับผม เล็กๆครับผม อาจจะมองไม่ชัดครับผม ก็จะเป็นคุณสมบัติหนึ่งของเหล็กดีทูนะผมก็คือ ความเป็นยังไม่ถึงกับความเป็นสแตนเลสนะครับผม เกือบจะเป็นสแตนเลสแต่ไม่ใช่ครับผมยังไม่เป็นครับผม โอเคครับ สรุปแล้วผมมีดพับ ST Sitivien นะผม ST 124เล่มนี้ผมก็ ถือเป็นมีดพับแบรนด์แท้นะผม ก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างครับผมเพราะเห็นฝรั่งเขารีวิวกันอยู่พอสมควรครับผมสำหรับยี่ห้อนี้ครับผม แล้วผมซื้อมาในราคา 670 บาท ก็ถือว่าได้ราคาที่ไม่แพงครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ถึงแม้ว่าจะมีตำหนิมีรอยสนิมอย่างที่ว่า แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับผม เพราะว่าก็ถือว่าเป็นมีดแบรนด์แท้ของจีนนะผม ในราคาไม่ถึงหลักพันก็โอเคแล้วผม ส่วนคุณภาพในการผลิตหรือวัสดุอะไรก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะผม อย่าง G10 นี่ก็เนื้อแน่นลวดลาย ดีครับผม ดูสวยงาม ครับผม ส่วนพวกสแตนเลสอะไรก็ดูแข็งแรงเงาวับ การผลิตก็ดูเรียบร้อยดีครับผม ที่สำคัญก็ action และก็ระบบ cross bar lock ก็ถือว่า ทำมาได้ดีครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดูมีดพับ ST124 ไว้เพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ